เอาและสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็เอ่อพัก Rider World นะครับมาอยู่ใน map Ro ghoul นะครับเนื่องจากผมรอ Rider World อัปเดตอาทิตย์หน้านะครับซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับ Rider World นะฮะจะอัปเดตเพิ่ม Mask Rider Kiba มานั่นเองนะครับแต่ว่าในวันนี้นะฮะก็ไม่ใช่เนื้อหาเกี่ยวกับ Rider World เพราะฉะนั้นเราจะปิดเนื้อหา Rider World ไปก่อนนะครับ ก็ spoil Rider World คร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ใน map Ro ghoul นั่นเองนะฮะและในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหางเอโตนะครับขั้นแรกสุดเลยนะฮะเนื่องจาก อาร์ ซี ผมมีแค่แค่นี้นะ มันก็เลยทำให้รีวิวได้อะไรไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวหางเอโตกันเลยละกันนะครับมา โดยหางเอโตนะครับสาเหตุที่ผมมารีวิวนะครับเพราะว่าหางเอโตนะฮะได้มีการ rework ออกมาใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยน skill ทั้งหมดของหางเอโตด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะหางเอโตนะครับตอน dash ก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยละกันเราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ท่า dash นะครับหางเอโตเวลา dash ไปก็จะหมุนตัวไปด้วยนะครับแบบนี้เลย เราจะมาเริ่มต้นกันที่ตีปกติของเอโตขั้นแรกนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นการตีระยะไกลนะครับจะเป็นการปล่อยน้ำอูคาคุออกไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็การตีของเขาจะเป็นแบบนี้เป็นหลักนะฮะ ต่อไปนะครับ skill E นะฮะ skill E จะเป็นการปล่อยหนามไปสามทิศทางนั่นเองนะครับแบบนี้เลย นี่ ซึ่งมันก็จะดูค่อนข้างยากหน่อยนะ แล้วยิ่งไปตอนกลางคืนก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับสำหรับ skill E นี่ก็จะเป็นการปล่อยน้ำแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ skill R นะครับ skill R นะครับจะเป็นการแทงศัตรูแล้วผลักออกไปนะฮะแล้วก็จะปล่อยน้ำแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นการปล่อยน้ำออกไปแล้ว skill R นะครับ cooldown ค่อนข้างที่จะนานนะฮะ สำหรับ skill R นะฮะก็เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะครับ skill R ของเรา เสียบนะฮะปล่อยแล้วก็ปักน้ำไปนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น skill F นะฮะ skill F นะครับจะเป็นการ วางหนามออกไปนะครับแล้วหนามอันนี้ก็จะมีความสามารถในการ stun ศัตรูด้วยนะฮะซึ่งโทกะก็พ่ายแพ้เราไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลองที่บอสตัวอื่นกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับเวลาเออไอไอบอสตัวนี้ตัดมันทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลองกับบอสอัลมอนที่อยู่ตรงนู้นกันแล้วกันนะมา เราจะ skill R ไปนะครับ นี่ skill F ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ พอแทงไปนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ลูกตานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์นี้ช่วยอะไรนะ อ๋อ สัญลักษณ์ลูกตานะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกตำแหน่งศัตรูจากระยะไกลนั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับจะเป็น skill C นะฮะ ซึ่ง skill C นะครับจะมีชาร์จทั้งหมดสามชาร์จนะครับ ถ้าเรายิงไปก็จะมีสัญลักษณ์ชาร์จด้านล่าง ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ แล้วทุกครั้งที่เรากด skill C นะครับ เราก็จะเสียชาร์จไปนะฮะ ซึ่งใช้ได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับ นี่ พอเราใช้ชาร์จจนเหลือศูนย์นะครับ เราก็จะเห็นหนามออกมาแบบนี้นะครับ และประโยชน์ของหนาม skill C นะครับ คือการทำ damage ระยะใกล้นะครับ แล้วก็ปล่อยหนามออกมานะครับ ตามจุดแบบ A Triple S U เลยนะครับ ซึ่งถ้าจุดกลมๆตรงกลางอยู่ตรงไหนนะครับ หนามก็จะพุ่งไปตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเรามีหนามทั้งหมดสามอันนะครับ มันก็จะลุมไปแบบนี้เลยนะฮะ นี่ แล้วก็หางเอโตะขั้นแรกนะครับ เป็นหนึ่งในหางที่เหมาะกับการ พี วี พี แบบสแปมมากที่สุดแล้วนะครับ จากผลที่ผมไปลองใช้จริงนะครับ เอาไปไล่กระทืบคนใช้ทาคิซาวะได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ นี่ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดคร่าวๆสำหรับการรีวิว skill หางของเอโตะขั้นแรกที่เพิ่ง rework มาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไปว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็นะมาไวไปไว เพราะว่าเราหมดคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการรีวิว เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ารีวิวอะไรนะ เอ่อ รีวิวควินเก้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเมื่อวานนะฮะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับ เงินยังไม่พอ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ กับการรีวิวหางเอโตะ rework ขั้นแรกนะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยสำหรับวันนี้นะครับ ผมสี่ไปแล้วครับ เดี๋ยวขอจัดการอัลมอนด์ก่อน ไม่ อ๋อใช่ แล้วก็ skill C นะครับ มีผลกับ skill R ด้วยนะฮะ ถือว่าค่อนข้างโกงเลย โอเค เรียบร้อย ไป จบคลิปได้